วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย ไม่มีทรัพย์สินใดที่จะดีไปหมดทุกอย่าง ดังนั้นเวลาเราตัดสินใจเลือกลงทุน การวิเคราะห์จุดเด่นและจุดด้อยของทรัพย์สินที่เราหมายตาเอาไว้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อเป็นการยกตัวอย่างแนวทางการวิเคราะห์ ขออนุญาตยกกรณีศึกษากลับมาคุยกันอีกสักครั้ง จุดเด่น ซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาดประมาณ 11% ห้องสะอาด ไม่ต้องซ่อมแซมอะไรเพิ่ม อายุห้องเพียง 5 ปี ตำแหน่งห้องอยู่ในทำเลดี ห้องมุม มีหน้าต่างเพิ่มอีก1บาน วิวของห้องเป็นภูเขา ผู้ขายจ่ายค่าส่วนกลางให้ล่วงหน้าแล้ว1ปี ในปีหน้าก็จะเพิ่มค่าเช่าอีก 1,000 บาท มาชดเชยค่าส่วนกลางหรือผลักภาระให้กับผู้เช่า ผู้ขายเป็นผู้ขอรับผิดชอบค่าโอน 2% เป็นจำนวน 30,000 กว่าบาท ราคาประเมินสูงกว่าราคาซื้อขาย ทำให้ไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลย จุดด้อย เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นของผู้เช่า มีแค่เตียงนอนที่นอนและตู้เสื้อผ้าเท่านั้นที่เป็นของเรา เครื่องใช้ไฟฟ้ามีแค่เครื่องปรับอากาศ2ตัวและเครื่องทำน้ำอุ่นเท่านั้น นอกนั้นเป็นของผู้เช่า สัญญาเช่ากับผู้เช่าปัจจุบันจะหมดสิ้นปี ดังนั้นต้องหาผู้เช่าใหม่ ถ้าผู้เช่าปัจจุบันย้ายออกก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งเพิ่ม อัตราค่าเช่าของผู้เช่าปัจจุบันคือ 14,000 บาท ซึ่งต่ำกว่าปกติ แต่ราคาเช่าที่ควรจะเป็นคือ 15,000 ถึง 17,000 บาท อาจจะเป็นข้อดีในวันข้างหน้าได้